ถามถึงที่เป็นกระแสตอนนี้กับคุณแม่มิ้วกี้หน่อยค่ะเป็นไงคะ
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็มีกระแสถามเข้ามาเยอะว่าแบบว่าเป็นอะไรกันเป็นแฟนหรือเปล่าหรือว่าเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคือรักก็อยากให้ทุกคนน่ะเข้าไปดูในคลิปเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบธรรมชาติทุกอย่างที่ออกมาคือค่อนข้างที่จะ
อ่า
real มากๆแล้วก็ตัวคุณแม่มิ้วกี้เองสิ่งที่เขาแสดงหน้ากล้องกับหลังกล้องก็คือเหมือนกันมากๆอันเนี้ยคือแบบความน่ารักที่รักเองก็ประทับใจในตัวเขาส่วนจะเป็นแฟนครับไหมก็ยังตอนนี้ยังไม่ได้เป็นค่ะตอนนี้ก็คือแบบรักเป็นแฟนคลับของเขาแล้วก็ชื่นชอบคอยให้กำลังใจเขา
อ่าอ่า ตอนที่เขาติดต่อมาเรา say yes เลยไหมคะที่จะไปออกเลย
คือมันเริ่มต้นมาจากที่ว่าเราอะบังเอิญเจอกัน
อ่า
ในที่สถานที่แห่งหนึ่งไป EmQuartier แล้วทีนี้เขาอะก็เดินมาแล้วก็แบบขอ contact กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเขาไม่ได้รู้จักรักเป็นการส่วนตัวว่ารักเป็นใครแต่เราอะรู้จักเขาอยู่แล้วเพราะว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอขอ
อ่า
contact กันแล้วก็มีวันหนึ่งที่เขาไลฟ์ใน IG เราก็เลยเข้าไปแบบคอมเมนต์ประมาณว่าแบบอยากไปเดตด้วยกันสักครั้งหนึ่งแต่เราก็แบบแกล้งๆแซวเล่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ ติดต่อมาเลยเราก็แบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าแบบเฮ้ยแบบครั้งแรกที่จะไปเดตกันกับผู้หญิงที่แบบว่าเรารู้จักเขาแล้วเขาก็แบบเราก็ชื่นชอบแล้วเขาก็ famous มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เขาติดต่อมาก็ตื่นเต้นก็คุยกับพี่เกดผู้จัดการว่าเฮ้ยแบบเขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาโอเคไปสิเพราะว่าเราเองอยากไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ได้ไปเดตด้วยกัน
อืมนอกจากสคริปต์มีได้คุยอะไรกันหลังไมค์ไหมคะ
ไม่เลยค่ะคือว่าคือรักอยากให้ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ธรรมชาติคือทุกครั้งที่เราจะเจอกันน่ะรักสัมผัสได้ถึงแบบ ความน่ารักความจริงใจของเขาแล้วก็เราไม่ได้คุยกันเลยหลังไมค์เพราะว่าตัวเขาเองก็ทำงานตัวรักเองก็ทำงานเขาก็ให้ space กับรักมากๆรักเองก็อยากให้
อ่า
space กับเขาด้วยใช่แล้วก็แต่ว่าเราก็คอยให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
โดยส่วนตัวเราชอบคุณแม่มิ้วกี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เราปลื้มเขาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าแบบเขาก็เป็นผู้หญิงเก่งน่ารักแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
strong มากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบมี mindset ที่ดีอันเนี้ยคือสิ่งที่รักปลื้มในตัวเขาที่สุดใช่ก็ เดี๋ยวก็จะมีอีกงานหนึ่งที่เราได้ไปร่วมกันก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามค่ะในช่อง3เนี่ยแหละที่จะได้ on อยากให้ทุกคนติดตาม
อ่า โดยส่วนตัวความรักเราก็ไม่จำกัดเพศ
ใช่ค่ะคือรักเองเนี่ยรักต้องบอกเลยว่ารักเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะแบบว่าเขารู้สึกชอบแล้วเขาอยากจะเปิดใจให้ผู้หญิงอันเนี้ยคือสิ่งที่รักแบบว่าประทับใจที่สุดเพราะว่ารักเองรักก็อยากจะให้แบบคนรุ่นใหม่หรือว่าคนแบบหลายๆรุ่นเข้าใจในตรงนี้ว่าแบบรักมันไม่มีคำว่าจำกัดเพศแล้วรักเองก็อยากจะแบบโปรโมต present เรื่องนี้แล้วได้เขามาช่วยด้วยอันเนี้ยคือสิ่งที่แบบว่าเราอยากจะแบบเปิดแบบ ให้เรื่องเนี้ยมันไปได้ไกลขึ้นแล้วก็ให้แบบคนรุ่นใหม่เปิดใจกับความรักมากขึ้น
เหมือนเราก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เขามาแบบมาช่วยด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ
เรากลัวไหมว่าแบบจะมีดราม่าตามมาว่าแบบเรื่องความรักเรากับมิ้วกี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ารักกับเขาเป็นพี่น้องที่ทุกครั้งที่เราเจอกันมันมีแต่อะไรที่มันดีๆแล้วรักคิดว่าอะไรที่มันเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้ว
อืม
หรือว่าคนจะพูดอะไรว่าแบบเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่รักรู้สึกว่าถ้าสิ่งที่เราทำไปอะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วเราก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆอะไรใหม่ๆเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลกใบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ผิดเลย
อา อืม
อืมก็เลย
เรากลัว ส่วนตัวเรากลัวไหมว่าจะมี drama ตามมาหลังแบบคลิปปล่อยออกไปอะไรอย่างเงี้ย็
ก ไม่กลัวค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะเปิดอยากจะคอนเทนต์เนี้ยมันเป็นอะไรที่
อืม
มันทำให้คนหันมามองมาดูตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะบูมขนาดนี้รักแค่คิดว่าเออเป็นแฟนเก่าแฟนคลับหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งที่เขาแบบชื่นชอบ
อา
LGBT แล้วเขาดูแล้วเขาก็คงจะแบบแต่มันกลายเป็นว่าเราทำให้คนที่เขาแบบมีความรักแค่กับหญิงกับชายเขาเปิดใจมากขึ้นแล้วก็มีแบบแฟนคลับรักบางคนก็แบบทักมาบอกว่าพี่รักเนี่ยแบบ คือเหมือนแม่หนูอะเขาแบบว่าไม่เปิดกว้างเรื่องนี้เลยแต่พอเขาเห็นคลิปพี่รักเขาก็แบบเหมือนเปิดกว้างให้หนูมากขึ้นเขาก็แบบทักมาขอบคุณเราแล้วเราก็เลยแบบมันไม่มีอะไรเสียนี่มันมีแต่อะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราตอนที่ถ่ายก็ไม่ได้คิดว่าจะมี drama อะไรเพราะว่ามันเป็น moment อะไรที่มันน่ารักๆแล้วก็แบบสนุก joy ๆเราก็อยากจะ entertain ให้กับคนดูให้คนที่เขาดูอะมีความสุขรักเองก็อยากจะ entertain ให้แฟนคลับที่เขารอดูผลงานเราให้เขามีความสุขเหมือนกัน
สำหรับคนที่เข้ามาแซวว่าแบบสร้างคอนเทนต์เพื่อปั่นยอดวิวอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะคะคือว่ามันเริ่มมาแบบคือตอนที่ไปถ่ายอะเราแค่อยากจะให้แฟนคลับเราดูแล้วเขามีความสุข happy แล้วก็ให้คนแบบว่าเปิดมุมมองใหม่ๆเรื่องความรักเรื่องเพศ
เออ
แล้วตัวเขาเองอะสิ่งที่เขาทำมันคือ real จริงๆอะค่ะเขาทักเรามาก็เพราะเขาไม่ได้อยากจะทำคอนเทนต์อะไรขนาดนั้นเหมือนเขาอยากจะเดตกับเราอยากจะไปด้วยกันอยากจะ take time ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอืม
แต่ว่าพอเปิดคลิปออกมามันก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นช่ม
ใช แล้วก็ตัวรักเองก็แบบมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเหมือนคนที่เขาแบบว่าเฮ้ยไม่เคยเจอรักเลยแล้วก็แบบเฮ้ยมีผู้หญิงแนวนี้ด้วยเหรอแบบว่าเขาเรียกพูดง่ายๆเลยคือแบบมีหน้าอกแล้วก็แต่งตัว
เออ เออ
boy อะไรอย่างเงี้ยมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
รักเองก็ใช่ค่ะมีค่ะ <chuckles>
เหมือนแฟนตอนเนี้ยก็ทำให้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงคะอยากจะบอกแฟนคลับที่รักเรายังไงบ้าง
ก็อย่างวันนี้ก็มีแฟนคลับมาหาเยอะมากก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยรักเป็นสาวตั้งแต่ตีฟาร่างูเห่าจนแบบจนแต่งตัวแบบนี้คือรักอยากให้ทุกคนนะเปิดใจในเรื่องการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะเราต้องรักเหมือนที่เขาเป็นเขาเป็นอะไรเรารักที่เขาเป็นแบบนั้นอย่างแฟนคลับรักเองเขาก็ไม่ได้ยึดติดว่ารักจะต้องแต่งตัว
อา
boy หรือว่ารักจะต้องแต่งตัวเป็นสาวคือเขาแค่รักที่เราเป็นเราอะแล้วเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่รักประทับใจที่สุดนั่นคือการที่เราดึงคนกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งให้เขารักที่คนคนหนึ่งเป็นใครก็ได้อะแล้วรู้สึกว่ามัน success มากสำหรับรักตอนนี้ก็ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ข้างๆกันมาตลอดอย่างวันนี้ก็รู้สึกอุ่นใจมากหันไปเจอแฟนคลับก็แบบอ้อโอเคไม่ตื่นเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็อยู่เติบโตด้วยกันไปนานๆนะคะ